ถึงแล้วถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่คือลานดอก
เห็นไหม
นี่แหละเขาเรียกว่า ลานของ ดอก นาโนฮานะเอาสวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับการ Maruko เลิกงานแล้วตอนนี้เวลาที่ญี่ปุ่นก็อยู่ที่ประมาณ4 โมงเย็นค่ะวันนี้ Maruko เลิกงานไวนิดนึงทักทายพี่น้องค่ะสบายดีกันไหมคะประเทศญี่ปุ่นตอนนี้อากาศหนาว แต่ไม่ถึงกับหนาวมากแต่ก็ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆกันไว้ก่อนผ้าพันคอนี่ซื้อมาจากเชียงใหม่นะคะผืนละ35 บาทถูกมากเลยแต่มาซื้อที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็ วันนี้ Maruko อากาศดีมากเลยที่นี่นี่ ลานดอก ดอกกวางตุ้งต้นดอกกวางตุ้งเดี๋ยว Maruko กำลังจะ ปั่นจักรยานไปที่ลาน ดอกกวางตุ้งเพื่อนที่ทำงานก็บอกว่าสวยมากเลยเพราะว่าเขาอยู่ข้างแม่น้ำเนี่ยคือ Maruko มาแถวนี้ก็คือปั่นจักรยานออกกำลังกายบ่อยมากแต่ช่วงนี้เขากำลังเริ่มบาน ดูทางนี้นะคะ ทางนี้คือจะเป็นวิวฝั่ง แม่น้ำเขาเรียกว่าเซนไดโนะคาวะ ก็แม่น้ำชื่อว่าแม่น้ำเซนได ก็เดี๋ยว ปั่นจักรยานเลยค่ะ มีเพื่อนคู่ใจ ที่จะต้องไปด้วยกันก็คือเลิกงานแล้วก็ต้องมีห่อข้าว <laughs> ปิ่นโตที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก็ต้องใช้ปิ่นโตเพราะว่าค่าใช้จ่ายที่ญี่ปุ่นมันแพงมากทุกวันเราจะต้องห่อข้าวไปกินที่ทำงานแล้วก็สัมภาระที่ใช้ในที่ทำงานค่ะโอเค let's go ไปกันเลยค่ะใช้เวลาจากที่นี่ก็ประมาณ20 นาที ก็เดี๋ยว Maruko จะ พาชมวิวไปเรื่อยๆแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ไปกันค่ะ Let's go อันนี้คือระยะทางถนนเส้นนี้คือรถใหญ่เขาวิ่งไม่ได้นะคะเขาจะใช้วิ่งได้แค่คนเดินออกกำลังกายหรือไม่ก็จักรยานเท่านั้นค่ะ นี่วิวข้างๆเนี่ยก็เขาก็ บานเยอะเลยนะคะแต่ว่าดอกเขาเล็กๆเขาไม่ได้อยู่จับกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่เห็นไหมคะ นี่ ถ้าเป็นที่ประเทศไทยเขาก็บอกว่า ไปเก็บดอกกวางตุ้งไปแกงกัน <laughs> แต่ว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็ตอนนี้ Maruko ก็ ปั่นจักรยานไปด้วย แล้วก็คุยไปด้วยนะคะ เดี๋ยวก็คุยกันเรื่อง ดอกกวางตุ้งก่อนว่า ดอกกวางตุ้งเนี่ย คือเขาคือเป็นช่วงฤดูนี้ก็คือเป็นดอกไม้ที่เขาเรียก ใบไม้ผลิเนาะ ก็จะมีดอกไม้ใหม่ๆออกมา ก็ดอกกวางตุ้งก็เช่นกันก็จะเป็นฤดูที่เขาออกดอก แต่คนญี่ปุ่นเขาแปลกอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่เก็บของสวนสาธารณะมาทาน แล้วรสชาติมันไม่อร่อยด้วย แต่ว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีขาย Maruko ก็ชอบไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมา เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อมา มัดหนึ่งก็ตกประมาณ 30 บาท ก็กำบ้านเรานะคะ 1 กำอ่ะ ก็เมื่อวานนี้ Maruko เอามาผัดเหมือนผัดผักบุ้งไฟแดงอะค่ะ อร่อยมาก คืออร่อยอะบอกตรงๆว่าอร่อย เดี๋ยววันนี้จะไปแวะซื้อที่ตลาดอีก แต่ก่อนที่จะไปซื้อที่ตลาด เราไปชมลานเขาก่อน เพื่อนเขาบอกว่าไปให้ได้นะกัน เพราะว่าสวยมากเขากำลังบานเต็มที่เลย <laughs> พลาดได้ยังไงล่ะ เด็กต่างชาติ ไปถึงไหนถึงกันกับรถคู่ใจคู่นี้ รถถีบคู่ใจค่ะ จักรยาน <laughs> สะพานนี้สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำไมเขาเก็บภาษีแพงรู้ไหมคะ เพราะว่าเขาเอาเงินภาษีตรงนี้มาพัฒนาประเทศ จริงๆนะ เป็นประเทศที่น่าอยู่อ่ะ Maruko เป็นคนไทยแต่ว่าชอบเมืองไทยรักเมืองไทย แต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ง่ายนะ อยู่สบาย ถ้าเรารู้จักการใช้ชีวิตที่รู้จักประหยัด แล้วก็ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ นี่ไงป้ายที่เขาเขียนไว้ว่าเซนไดคาวะก็คือแม่น้ำเส้นนี้ชื่อว่าแม่น้ำเซนไดค่ะ ก็รถเขาจะไม่ให้รถใหญ่ผ่าน เขาจะให้แค่คนเดินแล้วก็จักรยานเท่านั้น ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆถึงแล้ว อันนี้คือลาน ถึงแล้วค่ะ เป็นไงมั่ง คือมองคือแบบว่า โอ้โห สุดลูกหูลูกตาดูสิ โอ้ยดอกเขาสวยอ่ะ ขอเด็ดกลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs> แอบเด็ดได้ไหมพ่อแม่พี่น้องถึงแล้วค่ะ สวยไหม นี่แหละเขาเรียกว่าลานของดอก Nonohana เอาง่ายๆแล้วภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าดอก Nonohana ค่ะ คือสวยอะ่ะ แอบเด็ดแล้ว แอบเด็ดมาเสียบหู เสียบข้างนี้อีก แล้วกันนะ ขอเสียบข้างนี้อีก <laughs> มีความสุข เห็นดอกไหมคะ ดอกเขาละลานมากอ่ะ ดูสิ โอ้โห สุดยอด คือถึงนู่นเลยนะคะ มองไปถึงบนดอยเลย สุดเลย คืออันนี้คือมันจะเป็นริมทางที่เป็นสวนสาธารณะที่คนเขาปลูกไว้ชม เดี๋ยววันนี้คนไม่เยอะหรอก เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดา แต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อไหร่ คนจะเยอะ เพราะว่าเขาจะมาเดินออกกำลังกายแล้วก็มาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเขาจะบานอีกนะคะ อันนี้เขายังบานไม่เต็มที่ เดี๋ยวดอกมันจะมีดอกที่เป็นตุ่มๆ แล้วก็ดอกเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ที่เขายังไม่บาน ใบไม่บานที่เขากำลังอย่างเงี้ย ขนาดอย่างนี้ยังแบบยังบานได้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ทำไมสวยเนาะ ดูสิ สวยสุดลูกหูลูกตา เห็นไหมคะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง Maruko ไปซะแล้ว นี่ สวยอะไรสวยเวอร์วังอลังการ <laughs> เดี๋ยวขอนะคะ ช่อนี้ขอเอากลับไปบ้านเลยละกัน สวยมาก สวยมาก คือหลงน้องเขา น้องเหลือง ฉันอยู่ในดงทอง ไปกับรถคู่ใจของเรา นี่มุมนี้ก็สวยค่ะ ดูมุมนี้ มุมนี้คือสวยมาก สวยมากเลยคือแต่ที่นี่เขาดอกเขายังเล็กอยู่ดอกเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ถ้าไปทางนู้นเลยก็คือมันไปไกลเกิน เป็นไงบ้างคะ ที่ Maruko พามาชม สวนให้ค่ะ ให้ดอกไม้แทนใจให้ดอกไม้แทนไลค์ ให้ดอกไม้แทน Subscribe ให้ดอกไม้กดติดตาม บ๊ายบายค่ะ